สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมหม้อแกงไข่ค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำหอมเจียวกันก่อนนะคะ เราใช้หอมแดงซอยอยู่ที่ แปดสิบ กรัม แล้วก็น้ำมันพืช เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำหอมแดงซอยค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะเจียวจนกว่านะคะ หอมของเราสีเหลืองทองค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการเจียวค่ะ พอหอมนะคะ สีเหลืองประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ตะแกรงแบบนี้ค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำตัวขนมหม้อแกงนะคะ เราใช้ไข่เป็ดอยู่ที่ แปด ฟอง แป้งข้าวเจ้า สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แล้วก็หัวกะทิอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมค่ะ เรานะคะก็จะนำไข่เป็ดอยู่ที่ แปด ฟองนะคะ ใส่ลงไปที่กะละมังของเราค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา หัวกะทิ สี่ร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ใบเตยนะคะ สี่ถึงห้า ใบ นำมาขยำให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ เราจะขยำนะคะ จนกว่าไข่แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ อยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนจนกว่าแป้งละลายเข้ากันได้ดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาใบเตยออกค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำขนมหม้อแกงของเราค่ะ มากวนค่ะ แล้วก็กรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ กระทะเราไม่ต้องล้างนะคะ เราก็จะใช้กระทะที่เราเจียวหอมไว้ค่ะแล้วเราก็นำขนมหม้อแกงของเรานะคะ มากวนจนกว่านะคะ มีความข้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมหม้อแกงของเราก็จะมีความข้นประมาณนี้แล้วค่ะ แล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทาน้ำมันลงไปที่ถาดค่ะ ให้ทั่วนะคะ เป็นน้ำมันหอมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะ ถาดที่แอดใช้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดคูณเก้า นิ้วค่ะ แล้วก็จะทาให้ทั่วถาดเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำขนมหม้อแกงของเราค่ะ มาเทใส่ถาดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมของเรามาอบค่ะ เราใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ แล้วก็จะวอร์มเตาของเราไว้ก่อนนะคะ อยู่ประมาณสักสิบนาที อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อันนี้นะคะเราจะอบนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็น่าจะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักขนมให้เย็นนะคะ เราจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มลงไปที่ตัวขนม ถ้าไม่มีแป้งหรือว่าไข่ติดออกมาก็แสดงว่าขนมสุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำมันหอมเจียวนะคะ ทาให้ทั่วหน้าขนมของเราเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยหอมเจียวนะคะ ให้ทั่วถาดเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะพักขนมหม้อแกงของเราให้เย็นก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาตัดทานกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็เย็นแล้วนะคะ แล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นขนาดสี่เหลี่ยมขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ตามชอบค่ะ เราก็จะกรีดช่วงขอบก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็งัดขึ้นมาหน้าตาขนมหม้อแกงไข่ของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวขนมของเราก็จะไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็มีความนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ รสชาติก็จะมีความหอมแล้วก็หวานมันกำลังพอดีนะคะ ทานอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ